วันนี้นะครับมาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านชัยพฤกษ์ปิ่นเกล้าสาทรนะครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานทั้งหมดรอบบ้านเลยนะครับงานรอบบ้านไม่พอนะครับก็คือเขาจัดเต็มด้วยฐานรากไมโครไพล์ทั้งหมดเลยเหมือนกันหน้างานวันนี้ครับจะพามาดูการทำคานแล้วก็เหล็กพื้นแล้วก็การเทปูนนะครับสเปคเป็นยังไงแข็งแรงหรือเปล่านะครับถ้าใครกำลังสนใจงานฐานรากไมโครไพล์อยู่ตามเข้าไปดูกันเลย สวัสดีครับจาก DMT Construction and Building ครับวันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านชัยพฤกษ์ปิ่นเกล้าสาทรครับหน้างานหลังนี้ครับแล้วเราก็ว่าจ้างให้มาต่อเติมงานรอบบ้านเลยครับก็คือทั้งหลังเนี่ยหรือรอบบ้านทั้งหลังที่เราต่อเติมเนี่ยเป็นงานฐานรากไมโครไพล์ทั้งหมดเลยซึ่งวันนี้เป็นในช่วงของการเทปูนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราเทปูนยังไงบ้างเหล็กพื้นเป็นยังไงหรือว่าการปรับพื้นเทพื้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวตามไปดูกันครับ Let's go โอเคครับแล้วก็งานฐานรากไมโครไพล์นะครับหลักๆเลยที่ผมพามาดูอาทิตย์ที่แล้วก็คือจะเป็นงานเรื่องเสาเข็มแล้วก็ footing ใช่ไหมครับแต่วันนี้ก็คือจะพามาดูอีกขั้นตอนนึงก็คือเรื่องของการทำคานแล้วก็เหล็กพื้นแล้วก็เทพื้นนะครับอันดับแรกเลยก็คือคานเห็นไหมครับคานเนี่ยเราจะมีปลอกครับสำเร็จมาใช่ไหมขนาด 15 20 พอเราเทอ่ะมันก็จะเป็น 20 30 ตามในใบราคาที่เราบอกนะครับเนี่ยครับรูปแบบคานก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะผูกตลอดแนวยาวเลยพวกตามขอบต่างๆอะไรเงี้ยมุมขอบต่างๆเราจะผูกคานล้อมรอบประมาณนี้เลยนะครับแล้วบางคนก็อาจจะสงสัยว่าคานวิ่งเฉียงได้ไหมคือคานวิ่งเฉียงได้เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆตรงนู้นเห็นไหมครับคานมันจะวิ่งเฉียงได้ตามแนวนู้นหมดเลยด้วยรูปตรงตัวบ้านอ่ะมันเป็นแนวเฉียงเป็นแนวคางหมูอยู่แล้วแล้วก็วิ่งตามระดับนี้ไปก็ได้แต่ว่าส่วนหลักๆเลยครับ ก็คือเหล็กพื้นเนี่ยเราก็จะสาดให้เต็มพื้นที่เลยเพราะว่าเหล็กพื้นเนี่ยมันก็จะวางบนคานทีนึงคานวางบนหัว footing อีกทีนึงหัว footing ก็อยู่กับเข็มอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเรื่องของการรับน้ำหนักอ่ะมันก็จะถูกกระจายแล้วก็วางตาม load ที่เราได้ลงเสาเข็มไว้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็เวลาเราตอกเสาเข็มไมโครไพล์ใช่ไหมครับเราจะต้องเว้นจากบ้านประมาณ50เซนเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราวางคานอ่ะคานต้องอยู่ตรงกลางของไมโครไพล์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคานอ่ะก็จะถูกเหยียบออกมาจากตัวบ้านประมาณนี้เพื่อที่จะให้ load น้ำหนักอ่ะลงตรงไมโครไพล์ตรงๆเลยเหล็กพื้นที่ยื่นออกไปอ่ะมันเป็นแค่งานพื้นเฉยๆไม่มีงานก่อผนังเพราะฉะนั้นอ่ะคุณก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการรับน้ำหนักเลยเพราะว่าพื้นอ่ะแค่ระยะ50เซนเนี่ยมันก็สามารถกระจาย load ลงบนตัวคานตรงนี้ได้ปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหล็กพื้นเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นระยะแอดประมาณ 15 15 15 15เนี่ยคือแบบว่าแข็งแรงแน่นอนปกติโดยทั่วไปอ่ะระยะแอดของพวกไวเมทที่สำเร็จรูปจากโรงงานอ่ะก็จะแอดประมาณ20เนี่ยคือเราซอยลงมาให้เหลือแค่15เพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องของการรับน้ำหนักหรือเรื่องของความแข็งแรงอ่ะก็คือหายห่วงสบายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะเวลาคุณทำงานเหล็กพื้นอ่ะ มันไม่มีทางหรอกที่เหล็กพื้นอ่ะมันจะพอ 100% สมมติว่าหน้างานคุณมีประมาณ12เมตรใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยเหล็กพื้นอ่ะมันมาแค่10เมตรมันก็ต้องมีเรื่องของการทาบครับระยะทาบเนี่ยเราจะอยู่ประมาณสัก 25-30 มันจะขึ้นอยู่กับเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวเหล็กอีกทีหนึ่งว่าต้องทาบระยะเท่าไหร่ประมาณนี้ครับเนี่ยก็จะเป็นการทาบครับเราไม่ได้แบบว่าเอาเหล็กมาต่อกันเฉยๆแล้วก็วางกันต่อไปนะคือจะไม่แข็งแรงครับยังไงถ้าทำเหล็กพื้นก็ต้องทาบประมาณนี้ ครับเป็นแบบจุดสำคัญเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำคัญเลยครับของการทำพวกงานพื้นต่างๆ หรือว่างานคานสำคัญเลยนะก็คือเรื่องของลวดมัดนะครับ บางที่ก็คือผมเคยเห็นแบบมีคนแบบมาแจ้งปัญหาว่าไอ้เวลาเราผูกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้เป็นการเชื่อมนะครับพวกรอยเชื่อมเนี่ยเวลาโดนน้ำหรือโดนอะไรมันมีโอกาสแตกได้นะครับ ไม่เหมือนกับพวกลวดอะไรเงี้ย ถ้าลวดเราผูกเรามัดยังไงมันมีความหนาของมันนะครับ แล้วก็จะแข็งแรงกว่า ถ้าเป็นการเชื่อมเลยเนี่ยสักพักโดนน้ำเดี๋ยวมันก็รอยเชื่อมแตกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครกำลังทำงานฐานรากอยู่นะครับที่ใช้แรงเหล็กพื้น แล้วก็งาน คานประมาณนี้ก็ขอให้ใช้เป็นพวกลวดมัดก็จะดีกว่านะครับ คุณก็ไปตรวจดูหน้างานของคุณว่าช่างเขาทำอย่างไรยังไงบ้างนะครับเนี่ยคือเราจะใช้ลวดผูกทั้งหมดเลยนะครับ มัดเหล็กผูกมัดเหล็กผูกเต็มไปหมดเลย แบบนี้ก็จะถือว่าถูกหลักมากกว่าในการทำงานฐานรากนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เนี่ยชื่อช่างเขากำลังรอรถแผ่นปูนอยู่ในการมาเทอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ารอทันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยว่าเราใช้รถแผ่นปูนมาเทจริงๆ เพราะว่าถ้ารถแผ่นปูนเรื่องของ strength ของปูนคือเราจะได้ตามค่าที่เขากำหนดมาเลย strength ปูนที่เราใช้ก็คือ 240 นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงสบายหายห่วง เรื่องคานต่างๆ หรือว่าอะไรเงี้ยเราจะวิ่งผ่านหัว footing ทั้งหมด ถ้าคุณย้อนไปดูคลิปที่แล้วก็คือ footing จะอยู่ประมาณช่วงนี้หมดเลยครับแล้วก็พอเราเทเสร็จรูปแบบหน้างานก็จะแบบประมาณนู้น ส่วนเนี่ยที่เราเป็นแบบกั้นไว้เพราะว่าระดับพื้นทั้งตรงนู้นและตรงนี้ก็คือจะไม่เท่ากัน เราก็เลยต้องกั้นแบบไว้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของการทำระดับพื้นก็คือต้องเซตไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ระดับมันไม่ได้ห่างกันมาก ก็สามารถแบ่งด้วยการปูกระเบื้องก็ได้ แต่ถ้ากระเบื้องเนี่ยถ้าเราปูแบบว่าปูนบางไปบางทีมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องของการแบ่งระดับพื้นควรที่จะทำตั้งแต่งานเทพื้นเลยนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องพวกท่อ PVC ต่างๆที่เราวางระบบน้ำดีน้ำทิ้งเราก็จะวางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เรื่องของท่อมันก็จะซ่อนนะครับไม่จำเป็นต้องมากรีดพื้นทีหลังเพราะถ้ากรีดพื้นทีหลังบางทีมันอาจจะแบบไปโดนงานเหล็กพื้นได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าพื้นเนี่ยเราเทหนาประมาณ10 เซนนะครับก็คือจะอมเหล็กพื้นไว้เพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าแนะนำก็วางพวกระบบท่อน้ำ PVC ต่างๆไว้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเทพื้นอีกทีก็จะดีกว่านะครับ โอเค ก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นงานที่เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพปูนเมื่อกี้ที่คุณเห็นนั่นก็คือยังเทไม่เสร็จนะครับพอเทเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ช่างเราก็จะปาดเรียบอย่างนี้ให้ประมาณนี้เลยนะครับเรื่องของท่อน้ำต่างๆก็วางระบบให้ทั้งหมดแล้วอย่างหน้างานหลังเนี้ครับคือลูกค้าครับเป็นบ้านเก่าใช่ไหมครับแล้วเขาก็อยู่อาศัยทุกวันเพราะฉะนั้นเรื่องของการต่อปั๊มน้ำแทงน้ำเราก็สามารถต่อเพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าบางบ้านเนี่ยก็คือเขายังไม่ได้เข้าอยู่เป็นบ้านหลังใหม่ตรงนั้นก็ยังไม่ต้องซีเรียสถูกไหมครับแต่หลังนี้ก็คือเขาอยู่อาศัยทุกๆวันต้องใช้ชีวิตอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยเราก็สามารถเดินระบบท่อน้ำของปั๊มน้ำแทงน้ำให้ตามปกติอย่างนี้ก็ได้นะครับเรื่องของบ่อพักต่างๆก็วางตั้งแต่ตอนที่เราก่อนเทพื้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาทำระดับจบอีกทีนึงจะตัดระดับเท่าไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่หน้างานไปนะครับอย่างหน้างานเมื่อกี้ที่คุณเห็นนะก็คือมันเป็นระดับพื้นที่เทขึ้นมาสูงมากใช่ไหมครับตรงนั้นนะคือต้องวางแผนดีๆเลยนะครับในเรื่องของการทำระดับ footing การทำระดับคานการจบเหล็กพื้นอะไรประมาณนี้นะครับสั่งฝั่งนี้เห็นไหมครับ พื้นเดิมเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยนะครับแต่เรากั้นแบบอิฐบล็อกขึ้นมาเพื่อที่จะทำระดับพื้นให้จบตามที่ลูกค้าต้องการอะไรประมาณนี้นะครับหน้างานคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับงานเทพื้นครับงานฐานรากต่างๆแข็งแรงแน่นอนชัวร์ๆนะครับโอเคสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณครับเดี๋ยวปิดคลิปในบ้านกัน let's go โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพามาดูงานฐานรากที่เราได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมนะครับแบบอย่างที่ผมบอกเลยนะครับก็คือหน้างานหลังนี้คือใช้เป็นงานฐานรากไมโครไพล์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นงานฐานรากก็จะจัดเต็มประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครอยากเห็นเรื่องของเสาเข็มเรื่องของ footing ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับตรงนั้นก็คือจะมีให้เห็นหมดเลยส่วนหน้างานวันนี้ก็คือจะเป็นงานคานแล้วก็เหล็กพื้นแล้วก็การเทพื้นครับว่าเราทำยังไงกันบ้างถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศทาวน์โฮมต่างๆแบบงานหลังคาหน้าบ้านหลังคาโรงจอดรถหลังคารอบบ้านทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดข้างๆนี้นะครับรายละเอียดข้างๆนี้คือคุณสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยมันก็จะมีเรื่องของรูปต่างๆใช่ไหมครับคลิปต่างๆอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถช่วยคุณแก้ปัญหาหน้างานของคุณได้หรือว่าใครยังคิดแบบไม่ออกว่าบ้านของฉันบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์โฮมต่อเติมออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็สามารถดูได้เหมือนกันเราก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจครับก็ติดต่อมาได้นะครับ กูพูดทิ้งรายละเอียดไว้ยังวะ อ๋อโอเค ครับก็ถ้าสนใจครับก็ติดต่อมาได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝนตกแล้วไม่ไหวสวัสดีครับ